สวัสดีครับ FC ครับ สืบเนื่องจากครั้งก่อนนะครับ ผ่านมานานๆนะครับ รถคันนี้ กล่องไฟมันเสียนะครับ เสียเสร็จผมก็เลยทำการซื้อกล่อง มาเปลี่ยนนะครับ ก็คือเป็นกล่องไฟ ก็คือกล่องไฟเทียมนั่นแหละครับ FC นะครับ ทีเนี้ยกล่องไฟเนี่ยนะครับ มันเสียแล้วนะครับ ก็คือกล่อง 1454 นะครับ ติดรถ standard ของวิกเตอร์ตำรวจมาเลยนะครับ ผมก็เลยไปสืบหาว่ามีใครจะสามารถ ซ่อมกล่องพวกนี้ได้ไหมนะ ปรากฏว่ามีนะครับ นะ มีนะครับ แล้วก็มี FC คอมเมนต์ใต้คลิปนะ ผมไปเห็นนะ นานแล้วล่ะ นะว่ามีคนรับซ่อมอยู่ ผมก็เลยทักเฟซเข้าไป นะครับ จากนั้นก็ส่งกล่องนี้ไป ส่งไปเสร็จก็เขาก็ซ่อมเสร็จส่งกลับมานะครับ ค่าซ่อมนะครับ ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าซ่อม ได้นานแล้ว ไม่เกิน1,000 บาทแน่นอนนะครับ ตอนที่ผมส่งไปนะกล่องนี้นะครับเขาก็เขียนว่าเป็น1523มานะ ซ่อมแล้วใช้ได้ดีนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้มาค่อนข้างนานแล้วแหละ ก็เลยมารีวิวให้ FC ได้ฟังนะครับสำหรับคนที่มีกล่อง CDI ของแท้ที่มันพังแล้ว สามารถส่งไปซ่อมได้นะครับ คนที่รับซ่อมนะครับก็คือพี่โหน่งลูกเดิมเอาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซนะครับเนี่ยชื่อเฟซแกไว้ใต้คลิปนี่แหละ นะ FC ก็ลองไป search หาดูเผื่อท่านใดอยาก จะซ่อมนะครับ มีกล่องแบบไม่ได้ใช้นะ ลองสอบถามแกได้นะ ผมก็ไม่ได้ค่าโฆษณาหรอกครับ แต่ว่าผมลองไปซ่อม ใช้แล้วมันใช้ได้ดี นะใช้ได้ดีเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่พัง นะก็เลยบอกต่อครับ FC นะเอาโอเค จบคลิปเพียงเท่านี้ กล่อง 1454 ซ่อมมาใหม่ใช้ได้นะครับ ราคาไม่แพง ขอบคุณครับ ไปแล้วสวัสดีครับ